สวัสดีค่ะ โฟนพามาเลาะตลาดนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามตลาดบางปูค่ะ ตลาดตรงนี้คือตลาดบางปูเซ็นเตอร์ใช่ไหมคะ บางปูเซ็นเตอร์นะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมนะคะโฟนจะพาไปชม ไส้ย่างนะคะ ร้านไส้ย่างนะคะ แต่ตอนนี้ลูกค้ากำลังเข้านะคะ รอสักครู่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคุณโฟนพาไปชมนะคะกำลังย่างเลยค่ะ ร้อนๆบนเตาเลยค่ะ ไส้ย่างนะคะ หอมๆค่ะ ให้ชมบรรยากาศการค้าขายนะคะ ค่ะ สดๆร้อนๆนะคะ สีสันน่ารับประทานมากเลยค่ะ คุณพี่คะสวัสดีค่ะ นี่ค่ะ สุกแล้วนะคะ น่ารับประทานค่ะ เป็นไส้อะไรเหรอคะคุณพี่
ค่ะ ข้างในเป็นไข่ทรงเครื่องจ้า
ไส้หมู ไส้หมูเหรอคะ
จ้า ข้างในเป็นไข่ทรงเครื่องค่ะ
ข้างในเป็นไข่ทรงเครื่องนะคะ ยืนตรงนี้หอมมากเลยค่ะ ค่ะ มีลูกสาวนะคะ ลูกสาวช่วยโปรโมทร้านนะคะ น้องสาวน่ารักมากเลยค่ะ แล้วขายออกได้เรื่อยๆนะคะ บรรยากาศนะคะ ฝั่งนี้ตรงข้ามกับตลาดบางปูนะคะ ชื่อบางปูเซ็นเตอร์ค่ะ
ต้มเล้งก็รสเด็ดนะคะ อร่อยค่ะ
ค่ะ ต้มเล้งร้านข้างๆนะคะ ไส้ย่างค่ะ ลูกค้าเข้านะคะ ก็ทางร้านก็จะขายอย่างเดียวนะคะ แต่ขายดีมากเลยค่ะ สินค้าขายได้ออกเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวขอชมป้ายหน่อยนะคะ ร้านพระพลนะคะ มีเบอร์โทรด้วยค่ะ 0851282702 นะคะ แล้วก็มีเบอร์มือถือนะคะ ขายไม้ละ 11 บาทนะคะ ไม่ขมไม่เหนียวนะคะ ไส้ย่างค่ะ สูตรต้นตำรับนะคะ สูตรต้นตำรับน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ ไม้ละ 11 บาทนะคะ 10 ไม้ฟรี 1 ไม้นะคะ ไส้ย่างร้อนๆจ้า แม่ลูกค้าก่อนค่ะ ลูกค้าเข้าร้านพอดีเลยค่ะ หอมๆค่ะ ลูกค้าเข้านะคะ ท่านผู้ชม นี่นะคะ น้ำจิ้มค่ะ
ใส่ถุงใส่ถ้วยคะ ใส่ถุงเนาะราดหรือแยกนะ
ค่ะ ท่านใดนะคะ ผ่านมาผ่านไปนะคะ แวะมาอุดหนุนได้นะคะ ที่บางปูเซ็นเตอร์นะคะ ร้านพระพลนะคะไส้ย่างค่ะ
โทษทีนะคะ ไส้ย่างจ้า
อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะคะ ร้านพระพลนะคะ อยู่ตรงตลาดบางปูเซ็นเตอร์ค่ะ ร้อนๆ หอมๆเลยค่ะ นี่นะคะ น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ ย่างเหลือง พอดีพอดีเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ชมนะคะ นี่ใกล้ๆเลยค่ะ เหลืองพอดีพอดีนะคะ เหลืองอร่ามเลยค่ะ หอมด้วยค่ะ
นี่มันต้มสุกมาแล้วรอบนึง
อ๋อขั้นตอนเหรอคะ
มาย่างให้เหลือง
ขั้นตอนเหรอคะคุณพี่ ต้มสุกมาแล้วนะคะ
อันนี้ต้มมาแล้ว
ต้มมาแล้ว แล้วก็มาย่างบนเตานะคะ
แล้วก็มาเสียบไม้ย่าง เลือกได้สั่ง
นี่ค่ะ เคล็ดลับนะคะ ต้มสุกมา1ครั้งก่อนนะคะ แล้วก็มาย่างนะคะ นี่สูตรนี้หอมๆมากเลยค่ะ
เลือกได้จ้า สองไม้จ้าราดหรือแยกคะ33 บาทค่ะ จ้า
น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวจะ ขอชมน้ำจิ้มด้วยนะคะ สักครู่นะคะ
ไส้ย่างจ้า เลือกได้นะคะขอบคุณค่ะ ไม้ละ11 บาทจ้า10 ไม้แถม
ลูกค้าเข้าเรื่อยๆนะคะ
ไม้ละ 11 บาทเหมือนเดิม ใส่ถ้วยใส่ถุงคะ
เหมือนเดิมนะคะ ลูกค้ามาเรื่อยๆค่ะขายดีมากๆเลยนะคะ ร้านพระพลนะคะ พระพลไส้ย่างค่ะ
ร้านเลยนะคะ
หอมๆค่ะ
110 บาทจ้า สองไม้ใส่ถ้วยเหรอคะ ได้เลยนะคะ22 บาทจ้า ได้เลยขอบคุณจ้า
ค่ะ ขายออกได้เรื่อยๆค่ะ หอมๆนะคะ หน้าร้านนะคะ โชยเลยค่ะ กลิ่นโชยแรงจริงๆเลยค่ะ
ไส้ย่างค่ะ
แรงหอมนะคะ ท่านผู้ชม ขออนุญาตสอบถามหน่อยค่ะ น้ำจิ้มแบบมีกี่แบบคะ
มีแบบเดียวค่ะน้ำจิ้มมะขามค่ะ
มีแบบเดียว อ๋อ น้ำจิ้มมะขามนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเป็นน้ำจิ้มมะขามก็นี่นะคะ การันตีความแซ่บค่ะ น้ำจิ้มมะขาม รสเด็ดๆจากทางร้านเลยค่ะ
ไส้ย่างค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ
คลิปนี้โฟนขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ไว้พบกับโฟนใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ